ครับ สวัสดีครับ แฟนๆมีดโต้ตาแว่น มื้อนี้ตาแว่นเอาคลิปมีดตอก เสียมขวานมาให้เบิ่ง มีแต่จิ๋วครับ ขวานนั่นก็ขวานจิ๋ว เสียมก็เสียมจิ๋ว มีดตอกนี่ สองคูณหก สองนิ้วคูณหกนิ้ว ยาวหกนิ้ว กว้างสองนิ้ว ใส่ด้ามสั้นครับ มีดตอกนี่สี่ร้อย สำหรับเสียมรุ่นจิ๋วนี่ เล่มนี่ สองคูณห้าครับนี่ เสียมจิ๋วสองคูณห้า เล่มละสองร้อยครับ เล่มนี่หนึ่งจุดห้าคูณห้า ครับ สองร้อยคือกันครับ ขวานนี่เป็นขวานจิ๋วหน้าสอง ครับ หน้าสองนิ้วครับ ราคาสองร้อยบาท เอฟ ซี สนใจอยากได้ของไปใส่เครื่องไม้เครื่องมือการเกษตร โทรมาหาตาแว่นหรือไลน์มาหาตาแว่นได้ครับ มีดโต้ตาแว่น ตีตามสั่งครับ สั่งแล้วค่อยตี เพราะว่าแต่ละคนมักขนาดบ่เท่ากัน ครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์เก้าสาม สี่เก้าหก สามแปดห้าสอง ครับไลน์มาก็ได้ครับ พิมพ์เบอร์ตาแว่นลงไปแล้วก็ไลน์มาทักมาครับ ตาแว่นตีตามสั่ง จะได้มีดเดินป่า มีดโต้ มีดขอ ขอปากนกแก้ว มีหมดครับว่าแต่สั่งเข้ามา ขวานเสียม ครับ บ่ได้พ้อตาแว่นหลายคลิปแล้ว การชุบนี่ตาแว่นรับประกัน เป้บาน ซ่อมฟรีได้ครับ เหล็กตาแว่นนี่ใช้เหล็กแหนบนะครับ ถ้าบ่สั่งว่าเหล็กอื่นตาแว่นใช้เหล็กแหนบเป็นหลักครับ ตาแว่นเอาความละเอียดจั่งมีดตอก ก็บ่มีหลุมครับบ่มีรอยค้อน มีดตอก ตีให้ละเอียดครับ อันนี้สันหนาสามมิล มีดตอกใส่เหลาครับ สันบาง อย่าลืมครับ คันเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ตาแว่นแหน่ พอได้เป็นกำลังใจให้ตาแว่น ครับ สำหรับคลิปนี้ตาแว่นก็นำเสนอแค่นี้ครับ เอฟ ซี สนใจก็จั่งสั่งเข้ามาได้ครับ แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ